ตอนที่ 3355 พลังศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเสียงนั้นดังขึ้นสายตาของทุกคนต่างก็มองไปข้างหน้าโดยพร้อมเพรียงกัน เห็นเพียงชุดสีขาวผิวไสวเดินเข้ามากลิ่นอายไม่ธรรมดาแตกต่างจากมนุษย์โลก ไปจนถึงแสงศักดิ์สิทธิ์เจือจางที่แผ่ออกมาจากในตัวเขาทำให้เขาดูน่าเคารพเป็นอย่างยิ่ง หากบอกว่าเขาในอดีตนั้นมีกลิ่นอายของเซียนท่วงท่าของเขาในตอนนี้กลับดูสูงส่งจนยากจะบรรยายราวกับว่าการมองของเขามากกว่าหนึ่งครั้งนั้นถือเป็นการดูถูก โดยเฉพาะแสงศักดิ์สิทธิ์บางเบาชั้นหนึ่งบนตัวที่ตลบอบอวลเหมือนกับทั้งตัวเขาอาบอยู่ในแสงศักดิ์สิทธิ์คล้ายอยู่ตรงหน้าทว่าห่างไกลเหลือเกิน ศิษย์ศักดิ์สิทธิ์ทุกคนเรียกด้วยความตื่นเต้นก่อนก้มหน้าลงอย่างพร้อมเพรียง พลางประสานมือคารวะอย่างนอบน้อมโม่เฉินมาถึงกลางตำหนักยืนอย่างเงียบงันดวงตาสีดำครับมองทุกคนอย่างนิ่งเฉยครั้งหนึ่งแยกย้ายกันไปเถอะผู้อาวุโสสองสามท่านอยู่ต่อได้ครับทุกคนตอบรับก้มหน้าลงแล้วถอยออกไปอย่างนอบน้อมไม่นานนักตำหนักศักดิ์สิทธิ์ ที่โอโถงก็เหลือเพียงผู้อาวุโสตำหนักศักดิ์สิทธิ์สองสามคนและโม่เฉินที่อยู่ตรงกลางผู้อาวุโสสบตากันครั้งหนึ่งเดินไปข้างหน้าแล้วประสานมือคารวะยินดีกับศิษย์ศักดิ์สิทธิ์ที่ออกฌานโม่เฉินมองพวกเขาครั้งหนึ่งมนกายแล้วนั่งลงกลางตำหนักสั่งว่า เล่าเรื่องของพวกเฟิ่งเจียวใน5 ปีนี้ให้ข้าฟังทีเมื่อได้ยินดังนั้นผู้อาวุโสทั้งหลายก็ชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะเดินไปข้างหน้าพร้อมกับนั่งลงบนเก้าอี้ฝั่งซ้ายและขวาพร้อมทั้งเล่าเรื่องราวตลอดหลายปีนี้ให้เขาฟังโดยคร่าวสุดท้ายผู้อาวุโสใหญ่จึงกล่าวว่าศิษย์ศักดิ์สิทธิ์ออกฌานได้เวลาพอดีช่วงก่อนสำนักดาราคามเซียนส่งคนมาเชิญพ่อข้าไปช่วยรบกับประมุขเทียมฟ้าแต่หลังจากนั้นพอเซียนหยวนโม่เจอกับเฟิ่งจิวกลับมาเรื่องราวจึงกลับตลปัตรเช่นกัน ตอนนี้เซียนหยวนโม่เจอท้ารบกับประมุขเทียมฟ้าที่เขาสูงสุดหลังจากวันนี้อีก20 กว่าวัน ตอนนี้เองที่ผู้อาวุโสสามพูดขึ้นเล่ากันว่าเซียนหยวนโม่เจอผู้นี้เป็นผู้แข็งแกร่งระดับราชันเทพแล้วเพียงแต่เป็นระดับราชันเทพขั้นใดกลับไม่มีใครรู้สายตาของผู้อาวุโสรองจับจ้องโม่เฉินเขามองอีกฝ่ายแล้วชะงักไปเล็กน้อยศิษย์ศักดิ์สิทธิ์ก่อนเจ้าตำหนักเข้าฌานฝากฝังกับพวกเราไว้ว่าเมื่อศิษย์ศักดิ์สิทธิ์ออกจากเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์แล้วต้องดูว่าศิษย์ศักดิ์สิทธิ์7อารมณ์6ปรารถนาได้หรือไม่เมื่อทำลายความรู้สึกแล้วย่อมได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์ศิษย์ศักดิ์สิทธิ์ท่านว่าความในของคำพูดก็คืออยากให้เขาบอกกับพวกตนว่าตลอด5 ปีนี้ที่เขาฝึกบำเพ็ญอยู่ในเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์เขาสืบทอดพลังศักดิ์สิทธิ์ในตำหนักศักดิ์สิทธิ์แล้วหรือไม่โมเฉินฟังแล้วยิ้มที่มุมปากเล็กน้อยเขามองผู้อาวุโสคนนั้นถามว่าเช่นนั้นผู้อาวุโสมองว่าข้าในตอนนี้ตัด7อารมณ์6ปรารถนาแล้วหรือยังได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์แล้วหรือยัง ผู้อาวุโสสองคนนั้นลังเลขึ้นมาเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าอีกฝ่ายตัดรากฐานของอารมณ์ตัด7อารมณ์6ปรารถนาแล้วหรือยังเขารู้เพียงว่าบนกายศักดิ์สิทธิ์อบอวลไปด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์เต็มเปี่ยมอาจได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์ในเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์แล้วกระมังผู้อาวุโสหลายคนไม่ได้เอ่ยวาจาไปชั่วขณะหนึ่งพิจารณาโม่เฉินอย่างพร้อมเพรียงพวกเขาไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เห็นอีกฝ่ายออกฌานมาได้ก็น่าจะรับพลังศักดิ์สิทธิ์ในเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์นั้นแล้ว ข้าจะกลับไปพักผ่อนสักหน่อยพรุ่งนี้จะไปแล้วหากเจ้าตำหนักออกฌานพวกเจ้าทักทายเขาแทนข้าก็แล้วกันโม่เฉินกล่าวเขาลุกขึ้นยืนมือข้างหนึ่งไพล่หลังส่วนมืออีกข้างหนึ่งวางไว้ข้างหน้าแล้วสาวเท้ามุ่งหน้าไปยังหลังตำหนักผู้อาวุโสทั้งหลายรีบลุกขึ้นยืนและโค้งกายคารวะหลังจากมองส่งเขาจากไปจึงค่อยหมุนกายเดินไป ตอนที่ 3356 ลูกแท้ๆมู่เฉินเดินไปหลังตำหนักอย่างช้าๆ อย่างผ่อนคลายและไม่รีบร้อนเขาเดินไปพลางมองท้องฟ้าไปพลางไม่รู้เหมือนกันว่าคิดอะไรอยู่แววตาเคร่งขรึมทอประกายสลัวเขาเดินไปยังหลังตำหนักถึงเรือนแล้วก็พักผ่อนขณะเดียวกันก็เตรียมไปจากตำหนักศักดิ์สิทธิ์เพื่อพบพวกเฟิ่งจิวสักครั้ง2 วันหลังจากนั้นนอกท้องฟ้าโลกเบื้องบนในอาณาเขตอีกแห่งหนึ่งบุรุษร่างกำยำสวมชุดคลุมสีทองพร้อมลวดลายสีดำในวังหลวงกำลังสาวเท้าใหญ่ไปยังตำหนักหลักฝีเท้าของเขาว่องไวทุกย่างก้าวแทรกไว้ด้วยอัศนีและลมแรง เห็นเพียงเขาก้าวเท้ายาวๆไปข้างในเมื่อถึงด้านในก็จึงส่งเสียงเรียกออกไปก่อนภรรยาภรรยาเกิดอะไรขึ้นเหตุใดรีบร้อนเช่นนี้หญิงงามแต่งกายหรูหราคนหนึ่งเดินออกมาจากข้างในแม้นางสวมชุดสวยสดแต่ดูจากสีหน้ากลับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สีหน้าของนางซีดขาวอย่างชัดเจนบุรุษคนนี้คือประมุขเสวียนอูเขามาถึงข้างกายนางแล้วพูดจาด้วยรอยยิ้มสดใสภรรยาผู้โสเหมยส่งข้ามาบอกว่าบุตรชายของพวกเรากลับมาพร้อมกับพวกเฟิ่งจิวแล้วตอนนี้อยู่ที่เมืองซีทิศเอ๋ลูกของพวกเรากลับมาแล้วเขาสบายดีหรือไม่เขาหญิงงามร่ำไห้พลางสึกสะอื้นพูดไม่ออกเพียงคิดถึงลูกของพวกเขานางก็เจ็บปวดเหมือนถูกหัวใจกรีดด้วยมีดแล้วลูกที่นางให้กำเนิดเองแท้ๆกลับไม่อาจเติบใหญ่ข้างกายนางได้เขาอายุ 5-6 ขวบแล้วนางกลับไม่เคยพบหน้าเขาสักครั้งไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เด็กคนนั้นสูงเท่าไหร่แล้วอ้วนหรือว่าผอมเขาจะรู้หรือไม่ว่ายังมีมารดาอย่างนางอยู่อีกคนหนึ่งภรรยาข้าอย่าร้องไห้เลยนี่เป็นข่าวดีนะประมุขเสวียนอูกล่าวยื่นมือโอบนางเข้ามาในอ้อมแขนปีนั้นพวกเราจวนตัววันนี้เขาเติบโตมาอย่างดีเจ้าอย่าเสียใจไปเลยสามีพวกเราล้วนพ่อแม่ที่ไม่เอาไหนสักแต่ให้กำเนิดเขากลับไม่เคยเลี้ยงดูเขาสามีท่านว่าเขาจะลืมพวกเราหรือไม่สตรีในชุดสวยถามทั้งน้ำตาในใจมีทั้งความร้อนรนและเป็นกังวล ประมุขเสวียนอูชะงักไปเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยจริงๆแต่ยังคงปลอบใจนางว่าไม่ลืมหรอกนั่นคือบุตรชายของพวกเราตราบใดที่พวกเราพูดกับเขาให้ชัดเจนบอกเขาว่าปีนั้นพวกเราจวนตัวข้าว่าเขาไม่มีทางลืมพวกเราได้ หญิงงามพิงอยู่ในอ้อมแขนเขาถามอีกว่าสามีพวกเขาจะตัดใจคืนลูกให้พวกเราหรือไม่อย่างไรเสียพวกเขาเลี้ยงดูมาตั้ง 5-6 ปีความผูกพันนี้เกรงว่าจะลึกซึ้งยิ่งกว่าพวกเราเสียอีกเจ้าไม่ต้องกังวลเฟิ่งจิวกับเซียนหยวนโม่เจ๋อล้วนไม่ใช่คนธรรมดาหัวใจของพวกเขาย่อมไม่เหมือนใครเช่นเดียวกันบุตรชายของพวกเราได้รับการเลี้ยงดูโดยพ่อแม่อย่างพวกเขาก็ถือเป็นโชคดีของเขาเช่นกันอีกอย่างหากพวกเขาไม่อยากคืนลูกให้พวกเราครั้งนี้คงไม่มีทางยอมให้ผู้โสเมยส่งข่าวให้พวกเราเป็นแน่แม้ไม่เคยพบเซียนหยวนโม่เจ๋อกับเฟิ่งจิวแต่เขากลับไม่ได้รู้สึกว่าไม่คุ้นเคยนอกจากนี้ยังเฝ้ารอที่จะพบกับพวกเขาสักครั้งมานานแล้ว ฝ่ายภรรยาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งกล่าวว่าสามีพวกเราไปดูหน่อยเถอะหากบุตรชายอยากอยู่ข้างกายพวกเขาก็ให้เขาอยู่ต่อไปขอเพียงวันหลังเขามาเยี่ยมพวกเราบ่อยๆข้าก็พอใจมากแล้ว ฟังดังนั้นแล้วประมุขเสวียนอูก็ตะลึงงันยิ้มพลางกล่าวเจ้าไม่คิดถึงบุตรชายหรือไม่อยากพาเขากลับมาอยู่ด้วยกันหรืออยากสิแต่บุตรชายเติบใหญ่ได้การเลี้ยงดูของพวกเฟิ่งจิวพวกเราไปเพื่อพาเขากลับมาเกรงว่า